เมื่อคืนนี้ได้ข่าวมีหมอ นะครับหมอที่ทำงานอยู่ในคลินิกของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่เป็นข่าวนะครับหรือไลฟ์สดดังๆเนี่ยที่ตอนนี้นะ เห็นหมอไปแจ้งความหมิ่นประมาทบุคคลอื่นนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์หมอนะฮะเพราะตอนนี้หมอของแม่ค้าออนไลน์นี่ก็โดนด่ากันเละ ทั้งหมอจริงหมอปลอม นะครับและล่าสุดนี่ผมก็ได้ข่าวมาเห็นว่ามีทนายความดังๆหลายคนก็จะพาผู้เสียหาย ไปดำเนินคดีกับแม่ค้าออนไลน์เรื่องกล่องสุ่ม นะกล่องสุ่ม นะหรือกล่องเสื่อมหรือกล่องสั่งเขาไม่รู้แต่เท่าที่ทราบเนี่ย แม่ค้าออนไลน์เท่าที่ผมทราบวงในมานะครับ จากหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับจะโดนคดีเยอะ นะครับผมบอกเลยแม่ค้าออนไลน์จะโดนดำเนินคดีเยอะเพราะตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลและก็หน่วยงานราชการเนี่ย เขาเริ่มเก็บข้อมูลแล้วก็เตรียมดำเนินคดีเพราะฉะนั้นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคนดังเนี่ยคดีความจะมาเยอะ นะครับแม้กระทั่งวันชัยสอนสิริสวเนี่ยก็พูดในสภาเมื่อวานนี้ว่าเนี่ยปล่อยให้แม่ค้าพวกนี้ มาใช้ถ้อยคำหยาบคายดูถูกประชาชนได้ยังไง นะครับนะแล้วก็บางคนก็แต่งตัวโป๊พูดจาหยาบคายดูถูกประชาชนไม่นานครับผมบอกแม่ผมบอกเลยผมบอกนานแล้วว่าแม่ค้าออนเอ่อแม่ค้าออนไลน์คนดังไม่นาน คดีความมาเยอะทั้งสรรพากรทั้งปปงฟอกเงินอะไรต่ออะไรต่างๆจะกำลังจะมาเยอะ ให้เตรียมรับมือกฎหมายสคบ อะไรต่างๆจะมาเยอะนะเขาก็จะใช้โมเดลเดียวกับประเทศจีนประเทศจีนจำได้มีแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งเป็นคนดังแบบเนี้ยคล้ายๆแม่ค้าออนไลน์เมืองไทย หลบเลี่ยงภาษี เจ็ดพัน ล้าน โดนภาษีย้อนหลัง เจ็ดพัน ล้านครับ ครับเมืองไทยก็คล้ายๆกันจะโดนเรื่องภาษี โดนเรื่องฟอกเงินควบคุมการโฆษณาควบคุมการไลฟ์สด นะต่อไปใครจะไลฟ์สดอะไรก็ยากเพราะตอนนี้เนี่ย ตำรวจปคมตำรวจสอบสวนกลางตำรวจจับพวกแม่ค้าออนไลน์เยอะ หลอกลวงขายมือถือขายอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะ ใครจะซื้อของทางออนไลน์นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าโดนของไม่ตรงปกไม่ตรงสเปคท่านก็ดำเนินคดีข้อหาความผิดทางการค้า จำคุกสามปีมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะกฎหมายอาญา อาจจะไม่เข้าฉ้อโกงแต่เป็นการหลอกลวงขายสินค้าก็ผิดนะ และยังผิดมาตราสิบสองของกฎหมายสคบนะครับ นะให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน ให้ข้อมูลแบบ มาไม่เป็นธรรมอันนั้นก็โฆษณาหลอกลวงจำคุกอีกหกเดือน และเจ้าพนักงานสคบมีอำนาจสั่งระงับการโฆษณาโดยอาศัยอำนาจตามมาตรายี่สิบเจ็ดนี่ผมคุยกับเจ้าที่สคบมาแล้ว มาตรายี่สิบเจ็ดแล้วก็มีบทลงโทษตามมาตราสี่สิบเจ็ดจำคุกหกเดือน นะครับตอนนี้เยอะมากไม่นาน นะคดีความมาเยอะบอกเลย นะแล้วก็ซื้อของแม่ค้าออนไลน์คนดังๆทั้งหลายหลอกร่วมลงทุนอะไรต่างๆโดยเฉพาะพวกคนดังๆให้ระวัง ให้ระวังคนพวกนี้ครับคือเดี๋ยวนี้ไม่เน้นขายของแล้วครับขายตัวเอง ขายตัวเองหมายถึงตัวเองดังมีคนตามเยอะเอาอะไรมาขายก็ได้ประชาชนไม่สนใจครับ สนใจเฉพาะตัวคนขาย เอาอะไรขายซื้อหมด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นช่องทางให้เน็ตไอดอลแม่ค้าออนไลน์ที่มีคนติดตามเยอะถือโอกาส นะฉ้อโกงประชาชนโดยการเอาของหมดอายุ ของเสื่อมของปลอม นะกล่องสุ่มต่างๆมาหลอกประชาชนจำนวนมากที่ผมกล่าวมาข้างต้นไม่ได้หมายถึงใคร นะครับนะนะโดยเฉพาะไอ้กล่องกล่องเสื่อมกล่องสุ่มเนี่ยอย่าไปยุ่งครับ เห็นมีแถวแถวบ้านกกอกก็เริ่มแล้วครับบ้านกกอกเห็นมีคนหนึ่งคนดังบ้านกกอกบอกว่าจะทำกล่องสุ่ม ก็อยากจะฝากไปยังคนดังบ้านกกอกนะครับถ้าคุณจะทำกล่องสุ่มนะผมแนะนำนะครับ นะจะได้ไม่ต้องติดคุกติดตารางนะครับก็คือไปขออนุญาต นะครับไปขออนุญาตปลัดอำเภอนายอำเภอใกล้ๆบ้านนะครับนะคนดังบ้านกกอกที่เป็นบอกว่าจะทำกล่องสุ่ม หนึ่งพัน บาทเชื่อผมเนี่ย ไปขออนุญาตต่อ นะครับต่อปลัดอำเภอ นะแถวแถวกกอกอะอำเภออะไรอะอำเภอดงหลวงหรืออำเภออะไรต่ออะไรอะนะผมไม่รู้อะหรืออำเภอกกตูมหรืออะไรผมไม่รู้อะคุณไปขออนุญาตซะถ้าฟังอยู่นะครับคนดังบ้านกกอกนะ นะครับเห็นก็เห็นก็ทำก็ทำบ้างกล่องละพัน เพราะว่า ถ้าคุณไม่ขออนุญาตมันเสี่ยงเรื่องการชิงโชคคุณไปขอให้ถูกต้อง นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอขออนุญาตปุ๊บเนี่ยปลัดอำเภอเขาจะแนะนำว่าคุณจะทำกล่องกล่องสุ่มเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงมีวิธีการยังไงชิงโชคยังไงอะไรเขาจะบอกคุณนะไปขออนุญาตซะ เชื่อผมนะครับ ถ้าไม่อยากติดคุกติดตารางนะครับเดี๋ยวจะมีคดีอะไรนะฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพรบสคบ นะอ่า สรรพากรปปงมันจะมากันเยอะ นะคดีเก่าของพวกท่านก็ยังมีอยู่เดี๋ยวมันจะเยอะด้วยความห่วงใยจากทนายคลายทุกข์ว่าแล้วก็จุกรูจุกรูนะครับ นะครับนะก็ฝากฝากไว้นะครับ ให้ความรู้กันทุกวันนะครับนะทนายคลายทุกข์เนี่ยไม่ต้องห่วงรายการนี้เข้ามาแล้ว นะคนเข้ามาเนี่ยได้ประโยชน์ นะครับวันนี้ผมไปสน.บางเขนเนี่ยนอกจากคดีของดาราแล้วก็มีคดีหนึ่งจำได้ไหมผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเอะอะโวยวายเอ้ยกูไม่ได้รับความทำสน.บางเขนวันนี้ผมไม่เจอแล้วเขาเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์นะ เจอเอ่อทนายเดชาโอ้สวัสดีครับท่านผมเจอตัวจริงแล้วผมก็เลยอัดคลิปเลยถาม วันก่อนไปยืนแหกปากทำไมที่โรงพักบางเขน เขาก็บอกว่าเขาเครียด เกิดความเข้าใจผิดเขาก็เลยทะเลาะกับตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนเขาอะตำรวจก็เลยขึ้นขึ้นกูมึงมึงไป ผมก็เลยอัดคลิปใหม่ลองดูที่เอาเป็นไงบางเขนบริการดีไหมโอ้เขาบอกสน.บางเขนบริการดีครับเอาเอาจุกรูหน่อยจุกรูจุกรูนะครับสรุปแล้วสน.บางเขนบริการดี ใครไปแจ้งความโรงพักบางเขน นะครับแล้วพบว่า บริการไม่ดีโทรบอกผมนะครับเดี๋ยวผมยกสายคุยเลย คุยกับรองผู้กำกับสอบเลยนะครับ นะคุยกับท่านรองเอ็กได้เลยถ้าท่านจะดูแลทุกคนคดีไม่คืบหน้าอะไรอ่ะโทรมาแจ้งผมเดี๋ยวผมประสานงานให้ นะครับส่วนท่านผู้กำกับไม่ต้องโทรหาท่านวันเพราะท่านได้ ถึงแก่ความตายไปแล้วเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ทำบุญไปส่งพวงหรีดไปแล้วก็เอาเงินช่วยงานศพไปแล้ว นะท่านผู้กำกับนะ ก็นะ เอ่อย้ายจากบึงกลุ่มไปอยู่สน.บางเขนได้แค่เดือนเดียวท่านก็เป็นโรคหัวใจถึงแก่ความตายไปแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีเอ่อขอแสดงความเสียใจต่อท่านผู้กำกับหลับให้สบายนะครับ นะครับ เออท่านผู้กำกับคนนี้ท่านเป็นคนแปลกนะถือเคสนะแกไม่จอดรถในช่องผู้กำกับนะ นะแกไปจอดที่อื่นถือเคสวันนี้ผมไม่จอดรถในช่องผู้กำกับแทนเลย นะครับนะก็เล่าให้ฟังนะฮะนะใครมีปัญหากับโรงพักไหนตำรวจไม่ทำงานเกเรอะไรก็บอกผมนะ แต่ผมคงไม่ไปด่าตำรวจนะ นะหรือไปข่มขู่ตำรวจอะไรไม่มีนะนะนะครับผมไม่ใช่คนมีสันดานประเภทนั้น นะบางคนก็มีสันดานข่มขู่ตำรวจอะไรไม่เกี่ยวกับผมนะ นะครับผมเป็นคนที่ว่าถ้าสมมติโรงพักไหนมีปัญหาอ่าผมจะช่วยประสานงานนะ นะทำงานช้าช่วยประสานงานให้ด้วยวิธีการที่สุภาพไม่ใช่ว่าข่มขู่เขาอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ทำ นะผมไม่ใช่ประชาไม่ได้เป็นคนกลาง นะ ด่าโรงพักนั้นโรงพักนี้อะไรผมไม่เอานะครับคือนิสัยผมเนี่ยก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับไม่ได้มีเส้นมีสายไม่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หรอกครับแต่ว่าผมเชื่อว่า ตำรวจทั่วประเทศนั้น นะก็น่าจะให้เกียรติทนายคลายทุกข์เพราะทนายคลายทุกข์เนี่ยให้เกียรติตำรวจทุกโรงพักโรงพักไหนทำงานช้าหรืออะไรอ่ะบอกผม ผมประสานให้ครับไม่ต้องไปขู่เขาแล้วครับ นะโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนเนี่ยจบกฎหมายทั้งนั้น นะรุ่นน้องผมทั้งนั้นนะไม่มีใครรุ่นพี่ผมเพราะว่าอะไรเพราะผมจะหกสิบแล้วตำรวจทำงานได้แค่หกสิบ ทุกโรงพัก นะ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์บอกเลยทุกโรงพักเอาเบอร์มาสารวัตรชื่ออะไรอ่ะนะไม่ต้องถึงผู้กำกับเอาแค่คุยเลยกับร้อยเวรเลย ผมประสานให้แล้วผมไม่ต้องไปขู่เขา นะครับ ก็มีบางคนก็ไปขู่พนักงานสอบสวนไปขู่คนนั้นคนนี้อะไรนะนะการกระทำแบบนั้นนะไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์มีแต่ศัตรู นะครับผมไม่ยังไม่เคยข่มขู่ตำรวจ